สวัสดีค่ะ Topsibian งานศิลปะที่เราคุ้นเคย ก็มักเป็นพวกภาพวาด ระบายสี งานปั้นทั่วๆไป เอาจริง แค่นั้นก็เจ๋งแล้ว แต่ถ้าจะให้วาวซ่าอ้าปากจนหุบไม่ลง ต้องเจอกับศิลปะสุดสร้างสรรค์ ที่ทั้งเจ๋งและล้ำไปอีกขั้นแบบในคลิปนี้ เทพแค่ไหน พร้อมแล้วก็ไปดูกันจ้า เรามี TopSib Box โฉมใหม่ ให้คุณอร่อยจุใจในปริมาณที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิม มีขนมใหม่ๆ รสชาติอร่อยๆเพียบ เช่น คริสช็อกโก้ ลูกอม DIY คิดแคทรสชาติใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย yum Enjoy และแชร์กับเพื่อนหรือคนที่คุณรักได้มากขึ้น มาเลย สั่งซื้อกล่องของเราผ่าน LINE @topsib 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 ลิงก์ใต้ description เวนอมจากไม้ขีดไฟ เวนอม ตัวละครจากหนังเรื่องดัง แท้จริงแล้วมันอาจจะสร้างมาจากไม้ขีดไฟก็ได้ อ่ะ ไม่เชื่อไปดูจากผลงานจากศิลปินคนนี้ ที่สร้างปีศาจออกมาด้วยการนำไม้ขีดไฟแต่ละชิ้นมาเรียงต่อกัน เฮ้ย ดูเหมือนจะง่าย แต่แอบยากอยู่นะ แต่ละชิ้นอันติดเดียวเอง แต่ก็นั่นแหละ หลังจากขึ้นโครงเสร็จ เขาก็นำส่วนอื่นๆมาประกอบ ก่อนจะตกแต่งใบหน้าและพ่นสีจนออกมาเป็นเจ้ากาฝากสีดำตัวนี้นี่แหละ สุดโค้ยไปเลยไหมล่ะ ดวงตาแห่งพงไพร วันหนึ่งหากเดินเข้าป่า แล้วบังอาจ บังเอิญพบกับกิ่งไม้ที่มีแววตาสีเขียวราวสัตว์ร้าย จ้องมองคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ แม้จะสวยราวกับงานศิลปะยังไงก็ตาม คงต้องมีสะดุ้งสะเทือนกันบ้างล่ะ เล็งจ้องกันอย่างกับเตรียมตะครุบเหยื่อซะขนาดนี้ ขอหนีก่อนแล้วหนึ่งกรูป เส้นทางลวงตา ศิลปะเกิดขึ้นได้ทุกที่ ไม่เว้นแม้แต่แสกบนหนังศีรษะ อ่ะ เราไม่ได้ล้อเล่นนะ ดูภาพนี้ซะก่อน หากมองแวบแรก นึกว่านักเรียนสาวคนนี้มีเขา เมื่อดูดีๆ จะเห็นว่านี่มันแสกผมของเธอนี่นา แต่มันดันหลอกตาตรงที่ไปยืนตรงคันนาพอดีเป๊ะๆ แถมสีหนังศีรษะกับคันนาก็ดันมาคล้ายกันซะอีก ว่าแต่ใครโดนภาพนี้หลอกมาแล้วบ้าง สารภาพมันซะดีๆ วัวเหินฟ้า ตอนแรกก็เข้าใจว่าคลิปถ่ายขั้นตอนการก่อสร้างธรรมดา แต่พอดูๆไป ถึงกับต้องร้องว้าว เพราะมันคืองานศิลป์สุดเจ๋งต่างหาก โดยศิลปินในภาพเขาเปลี่ยนจากทรงตึกธรรมดาธรรมดา ด้วยการเพ้นภาพวัวกระทิงสุดเท่สามมิติ ในท่วงท่าเหาะเหินกลางอากาศขึ้นมา ปังแค่ไหนก็ให้ภาพเล่าเรื่อง แอดว่านะ ถ้าใครผ่านไปมา คงต้องมีหยุดมอง นึกว่าเป็นตัวจริงกันบ้างแหละ เส้นทางของซิป YKK เจ๋งกว่าซิปกางเกงก็ซิป YKK แบบนี้นี่แหละค่ะ โดยเป็นงานศิลปะสามมิติที่ดูเจ๋งและสมจริง กับภาพการเดินทางของซิปยักษ์ใหญ่ซึ่งได้ระบุตัวอักษรย่อ YKK เอาไว้เพื่อยกย่อง และระลึกถึงโยชิดะ ผู้ก่อตั้งโรงงานผลิตซิปชั้นนำที่มีสาขาในหลายประเทศทั่วโลก ช่างดูเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร และสมจริงซะจนเห็นแล้วคันไม้คันมือ อยากไปจับรูดขึ้นลงเลยนะเนี่ย แสงสีทองสร้างได้แค่ดึง ใครว่าภาพวาดจะต้องวาดขึ้นมาอย่างเดียว งานการสร้างอดัมของศิลปินคนนี้ บอกเลยว่าแค่ดึงก็สวย ไม่เชื่อก็ดูค่ะ ในคลิปจะเห็นว่าภาพส่วนใหญ่เน้นออกโทนไปทางเทาดำ แต่ความว้าวมันอยู่ตรงนี้ หลังจากออกแรงดึงปุ๊บ ว้าว แสงสีทองผ่องอำไพเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณ ให้ feel แบบศักดิ์สิทธิ์คูณร้อย แถมยังสวยเตะตาบาดใจอีกต่างหาก เรียกว่าแสงทองสร้างได้ เพียงแค่ดึงทีเดียวเท่านั้นจริงๆ character อวัยวะบนร่างกาย มีใครให้แนวกว่านี้อีกไหม กับผลงานการแต่งหน้าสุดสร้างสรรค์ ด้วยการวาดรูปให้เข้ากับส่วนต่างๆบนร่างกาย ทั้งมนุษย์ต่างดาวบนจมูก ตุ๊กตาบนเล็บเท้า สัตว์ต่างๆบนแก้ม หรือแม้กระทั่ง character การ์ตูนบนสะดือก็มี ไม่เพียงเท่านั้น ดิเอโก คุนซานโน เขายังสร้างงานศิลป์บนสิ่งของอื่นๆให้ออกมาสวย เหนือจินตนาการอีกเพียบ นอกจากนี้ยังมีสาวอีกคนที่จัดรูปป้าแจ๋วปากแซบมาไว้บนใบหน้าของตัวเอง พร้อมกับสื่ออารมณ์ออกมาอย่างสนุกสนานในโซเชียลของเธอด้วย งานนี้แอดบอกเลย ให้คะแนนความตั้งใจของพวกเธอเต็ม10 สัตว์ประหลาดบิ๊กฟุต โอ้โอ้ชายคนนี้กำลังจะโดนเหยียบแล้ว จะรอดไหมนะ ไม่ต้องตกใจไป นี่คือผลงานศิลปะจากเทคนิคบนคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยศิลปินสร้างฉากด้วยโมเดลจำลองขนาดเล็ก ก่อนถ่ายภาพเท้าและบุคคล แล้วนำมาตัดต่อให้เข้ากับฉากดังกล่าว ผลที่ออกมาก็ว้าวสมจริง อย่างกับว่าพี่คนนี้เสี่ยงจะตัวแบนแต๊แต่เลยล่ะ เทคนิคการตัดต่อก็ว่ายอดเยี่ยมแล้วนะ แต่ความทุ่มเทในการสร้างนั้น แอดละอยากยกนิ้วให้จริงๆจ้า มังกรน้ำแข็ง เธอร้อน ฉันร้อน หาอะไรเย็นๆดับร้อนกันหน่อยไหม กับงานแกะสลักน้ำแข็งจากเมืองจีนที่ใครเห็นเป็นต้องร้องไอ้ยะ เพราะนี่คือมังกรน้ำแข็ง ฝีมือการทุ่มเทของศิลปินคนนี้ โดยเขานำก้อนน้ำแข็งมาต่อกัน และใช้อุปกรณ์ค่อยๆแกะสลักออกมาเป็นรูปร่างสัตว์ในตำนานได้สำเร็จในระยะเวลาไม่นาน จัดว่าพลังแห่งจินตนาการเลิศไม่เบา ถึงจะเก็บไว้ได้ไม่นาน แต่ดูทรงแล้วตำนานขนาดนี้ ใครก็จดจำค่ะ ปักผ้าหน้าสัตว์2ชนิด ผลงานการปักลายบนวัตถุชิ้นนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะแค่น้องลิงก็ว่าเหมือนแล้วนะ แต่พอไปดูอีกด้าน เอ้าเฮ้ย ตำแหน่งเดียวกันเป๊ะ แต่ทำไมจ่อกลายเป็นเจ้าตูบแทนล่ะเนี่ย งงในงงจริงๆ เห็นแล้วอยากถามศิลปินทั้งสองคนเลยว่าใช้เทคนิคพิเศษอะไร ถึงได้ปักทีเดียวแล้วได้สัตว์2ตัวพร้อมกันแบบนี้นะ เติมผมให้นางแบบ ถือเป็นผลงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่นอกจากจะน่าทึ่งแล้ว ยังชวนให้ขนลุกหน่อยด้วย กับการแต่งทรงผมให้หญิงสาวในภาพวาดนี้ เพราะศิลปินใช้ชาบัควีดมาตกแต่ง พอทำเสร็จถึงกับอึ้ง แปลกแต่สวย แถมล้ำไม่ซ้ำใครอีกต่างหาก แน่ล่ะ ทุกคนที่มาคอมเมนต์ถึงกับงงใจว่ามันคืออะไรกันนะ อาหารไก่หรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าชาบัควีดต่างหากล่ะ แหม แซวกันมันหยดติ๋ง จะว่าไปเห็นแล้วก็แอบคันหัวแทนเหมือนกันเนอะ ศิลปะจากฝุ่น ใครชอบขีดเขียนหรือวาดบนฝุ่นรถหลังคนอื่น จะบอกว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียว ศิลปินเขาก็ทำนะ โดยเจ้าของ account ไดโนโทมิกขอมาโชว์เจ๋งผ่าน IG ส่วนตัว ด้วยการสร้างสรรค์งานฝุ่นให้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติเขาลัชมอร์โดยพู่กันเพียงอันเดียวเท่านั้น ซึ่งหลังจากลงคลิปได้ไม่นาน เขาก็ได้รับเสียงชื่นชมกลับมาอย่างล้นหลาม แบบที่ว่าคุ้มค่าที่ลงแรงวาดผลงานชิ้นนี้ออกมาเลยแหละ ก่อนจะใช้ที่ปัดน้ำฝนหลังรถทำลายมันทิ้งซะ โอ้ย แอบเสียดายแทนเลย น่าจะอยู่นานกว่านี้หน่อยนะ เพ้นภาพบนผืนน้ำ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า ภาพราตรีประดับดาวของแวนโก๊ะไม่จำเป็นต้องอยู่บนผ้าใบหรือกระดาษ แต่บนผิวน้ำก็ได้นะ ว่าแล้วศิลปินก็โชว์เลยค่ะสะบัดสีต่างๆลงไปบนผิวน้ำสีดำ จากนั้นก็ใช้พู่กันลากเส้นให้เป็นรูปร่าง แล้วก็ค่อยแต้มสีอื่นลงไป จนออกมาเป็นศิลปะอันเลื่องชื่อ แต่ยังไม่หมด เขาเกลี่ยพื้นที่ และสร้างสรรค์ภาพวินเซนต์แวนโก๊ะขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นก็วางแผ่นกระดาษลงไป แล้วก็ค่อยๆรูดออกมา ว้าว เหมือนเป๊ะ บอกเลยนะว่าไม่เซียนจริง ทำไม่ได้แน่นอน หุ่นขี้ผึ้งคนดัง รู้หรือเปล่าว่ากว่าจะได้หุ่นขี้ผึ้งสักตัวนั้น นอกจากต้องใช้ทักษะในการปั้นแล้ว ยังต้องแม่นเรื่องอนาโตมีอีก อย่างเช่นในคลิปนี้ เป็นส่วนหัวศีรษะของแจ็คกี้ชาน หรือเฉินหลง นักแสดงหนังแอคชั่นชื่อดัง โดยค่อยๆขึ้นรูปจากดินเหนียวให้เป็นศีรษะคน แล้วค่อยๆใช้อุปกรณ์ตกแต่งรายละเอียดบนใบหน้า ไม่เว้นแม้แต่ริ้วรอยต่างๆที่จัดมาสเปะเวอร์ ชนิดที่ว่าถ้ามองเผินๆแทบจะร้องทัก นึกว่าเฉินหลงมาเองเลยล่ะ ศิลปะแห่งการพับหนังสือ บอกเลยแค่เห็นเป็นต้องอ้าปากค้าง เพราะนี่คือศิลปะแห่งการพับกระดาษสุดเจ๋ง และเหนือชั้นกว่าใคร เพียงมีหนังสือเล่มใหญ่ ก็สามารถสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมได้ ไม่ว่าจะพับเป็นรูปทรง ฉากต่างๆ หรือตัวหนังสือ ศิลปินก็สามารถจัดออกมาให้เราได้หมด ที่สำคัญไม่มีการฉีก หรือตัดกระดาษออกมาแม้แต่นิดเดียวอีกด้วย นี่มันจะล้ำเกินไปแล้ว มีโรงเรียนไหนสอนเปิดศาสตร์นี้บ้างไหมเนี่ย ปั้นดินญี่ปุ่น เพราะความนุ่ม หนุบหนับ ปั้นง่าย เลยทำให้ดินญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ค่อนข้างฮิตไม่เบา และแต่ละคนก็มีวิธีการสร้างสรรค์แตกต่างกันไป อย่างในคลิป ศิลปินเขาชอบความคิมิโนโตะ เลยนำดินญี่ปุ่นสีเหลืองอมส้มมาบากทั้งแนวยาวและขวาง ก่อนจะนำส่วนสีขาวมาประกบจัดให้เป็นรูปร่างอีกที ปิ้ง ได้แล้วข้าวโพดหนึ่งฝัก นอกจากนี้ยังมีน้องหนอนและไก่กุ๊กกุ๊กด้วย น่ารักนุบนิบสุดๆ เห็นแล้วชักมันมือ ต้องขอตัวไปปั้นด่วนแล้วล่ะ ตกแต่งขนมปัง ขนมปังจะน่ารับประทานกว่าที่เคย เมื่อศิลปินสาวคนนี้มาโชว์ความเจ๋ง ด้วยการนำครีมมาป้ายให้เป็นงานศิลปะกินได้ค่ะคุณ โดยเธอผสมสีครีมจนได้ตามต้องการ แล้วจึงนำมาขึ้นรูปลงบนขนมปังทั้งสองแผ่นอย่างประณีต ออกมาเป็นเจ้านกน้อยกำลังเกาะกิ่งไม้ ชื่นชมทิวทัศน์และดอกไม้สวยๆมากมาย เป็นศิลปะสามมิติที่งดงามและน่าทานเป็นที่สุด ว่าแต่เล่นวาดออกมาสวยซะแบบนี้แล้ว จะมีใครกล้ากินไหมล่ะเนี่ย วาดการ์ตูนด้วยเท้า วาดด้วยมือมันจะดูง่ายไป มาใช้เท้ากันดีกว่า ว่าแล้วเธอก็จัดไปค่ะ ใช้เท้าเหยียบให้สีออกมาจากหลอด แล้วขยี้ขยี้ผสมสี ก่อนจะปัดปลื้ดออกไปจนเป็นอุลตร้าแมนตัวใหญ่แบบเต็มพื้นที่ไปเลย งานดีงานละเอียดจากบาทาล้วนๆ มันคือสุดยอดของการท้าทายในแง่งานศิลปะจริงๆ งานศิลป์สวยต่างมุม เคยไหมกับการดูงานศิลปะแล้วไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ลองปรับเปลี่ยนมุมมองพร้อมเพิ่มจินตนาการให้ตัวเองสักหน่อย บางทีคุณอาจจะเห็นความลับและความงามที่ซ่อนอยู่ก็ได้ ดังเช่นผลงานศิลปะเหล่านี้ เวลามองตรงๆ อาจมีงงเป็นไก่ตาแตก แต่พอเปลี่ยนองศาภาพ ก็ได้เห็นเป็นรูปร่างที่สวยงาม ต้องมงลงให้คนคิดไอเดียเหล่านี้จริงๆ เจ๋งเวอร์ แค่ซ้อนก็สวย ใครจะเชื่อบ้างว่าแค่ซ้อนก็สวย แอะ ไม่ใช่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ใดๆนะคะ มันคือการนำแผ่นกระดาษแข็งมาซ้อนลงบนแท่นเหล็กต่างหาก ตอนแรกทุกคนก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะว่าเอามาเรียงเพื่ออะไรกันวะจนกระทั่งกระดาษแข็งแผ่นสุดท้ายถูกเสียบลงไป ผลงานที่ชวนตะลึงก็เผยโฉมออกมา ว้าว จาจาบิงส์จากเรื่อง Star Wars นี่นา เจ๋งเกินไปแล้วนะ เติมสีด้วยท้องฟ้า แฟนคลับโดราเอมอนคงรู้ดีกันว่าเดิมทีหุ่นยนต์แมวตัวนี้ร่างกายเป็นสีเหลือง ดังนั้นศิลปินชาวจีนเลยเกิดไอเดีย สร้างผลงานแนวใหม่ เติมสีให้โดราเอมอนด้วยการตัดพื้นที่ด้านในตัวของภาพออก ยกภาพผ่านพื้นทราย จากนั้นค่อยๆชูภาพขึ้นฟ้า ว้าว ตัวน้องเป็นสีฟ้าแล้ว ความสร้างสรรค์ยืนหนึ่ง แอดละชอบจริงๆ ผมเปลี่ยนรูปร่าง จริงอยู่ที่ยุคนี้ใครๆก็สรรหาทรงผมแปลกๆ แต่แอดเชื่อว่าไม่มีใครล้ำไปกว่าผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว เพราะเธอเปลี่ยนผมให้เป็นศิลปะสวยๆ ด้วยการดัดแปลงรูปร่างต่างๆ เช่น ดวงตากับปาก ใบหน้าสัตว์ หรือตัวการ์ตูนสปอนบ๊อบสแควร์แพนส์ก็ทำได้ สุดปังแบบไม่มีอะไรกั้น ว่าแต่ตอนแกะนี่ยากไหมนะ เขม่าไฟสร้างภาพ ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายจริงๆ เพราะสตีฟสปาสุกศิลปินจากแคนาดา ขอท้าพิสูจน์ว่างานศิลปะแบบไม่ต้องใช้สีก็ได้ แค่ควันไฟก็พอแล้ว เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่เชื่องั้นดูวิธีการทำงานของเขาค่ะ เริ่มจากจุดเทียน หลังจากนั้นใช้ไฟลนกระดาษแบบเคลือบพิเศษ ให้เขม่าจับพื้นผิวกระดาษ จนออกมาเป็นรูปใบหน้าคน ว้าว สวยงามเหลือเชื่อสุดๆ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าคิดจะลองก็ต้องระวังสักนิด เพราะมันร้อนเอาเรื่องเหมือนกันค่ะทุกคน บันไดผืนทราย จากผืนทรายที่ว่างเปล่า สู่งานศิลปะสามมิติหลอกตา ที่ใครเห็นเป็นต้องทึ่งในความเก่งกาจของศิลปินผู้รังสรรค์ผลงานชิ้นนี้ และนี่ก็คือ บันไดทรายจากเจมี่ฮาร์กินอาร์ติสหนึ่งในศิลปินที่มักแชร์ผลงานตัวเองลงอินสตาแกรมเป็นประจำ โดยในคลิปนี้ เขาและทีมงานแสดงขั้นตอนการสร้างบันไดสามมิติแบบละเอียดยิบ พอดูในคลิปแบบนี้แล้ว แอดแอบคิดไม่ได้ว่าถ้าเดินขึ้นลงบันไดนี้ได้จริง คงจะเฟี้ยวฟ้าวน่าดู ทุบผิวกระจก เหนือกว่าการกัดกระจกก็คือการทุบผิวกระจกนี่แหละค่ะ และนี่ก็คือไอเดียสุดปิ๊งของศิลปินนายหนึ่งที่ขอแหวกแนวชาวบ้าน ด้วยการฉายภาพลงบนกระจก จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ทุบๆกรีดและตัดแต่งผิวกระจก จนออกมาเป็นใบหน้าคนตามที่ต้องการ ดูเหมือนไม่ยาก แต่บอกเลยนะว่างานนี้นอกจากจะต้องมีสมาธิแล้ว ยังต้องรู้จักกะน้ำหนักมือให้ดีด้วย เพราะหากออกแรงมากไป นอกจากจะได้งานเสียแทนงานสวยแล้ว ยังอาจเกิดอันตรายได้อีกต่างหาก เอาเป็นว่าให้ผู้เชี่ยวชาญทำก็พอ อย่าหาลองนะคะ สร้างภาพจากเส้นผม เชื่อไหม เศษผมที่ใครต่อใครมองข้าม จะกลายเป็นผลงานชั้นเลิศที่ใครเห็นเป็นต้องตะลึงได้ ซึ่งคุณพี่ล็อบดีออริจินอลเลือกนำเศษผมที่คนอื่นกวาดทิ้งมาจัดเรียงใหม่ กลายเป็นภาพเหมือนบุคคลราวกับใช้ดินสอ หรือปากกาวาดเลยล่ะ โห ไม่ให้เรียกสุดเจ๋ง จะให้เรียกอะไรดีคะคุณผู้ชม เรียงแปรงเป็นหน้าคน แปรงทาสีที่ไม่ใช้ หากทิ้งไปก็เป็นเพียงขยะ แต่แอนดรูว์ไมเออร์ ศิลปินคนดังกลับมองเห็นไอเดียจากมัน ด้วยการนำแปรงสารพัดรูปแบบมาทาสี และแขวนเรียงกันกลางอากาศ โดยตอนแรกจะมองไม่รู้ว่ามันคืออะไร จนกระทั่งซูมกล้องออกแล้ว ทุกคนจะได้เจอกับใบหน้าชายคนหนึ่งที่กำลังเหลือบมองพวกเขาอยู่ แปลกแต่ดีมีอยู่จริง บ่งบอกถึงความสร้างสรรค์ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้สุดๆไปเลยค่ะ ศิลปะวงแหวนเพนดูลัม เชื่อว่าสมัยเด็กหลายคนคงเคยวาดวงแหวนเพนดูลัม หรือภาพศิลปะที่เกิดขึ้นจากการหมุนวัตถุกันมาบ้าง และคลิปนี้ก็เช่นกัน แต่เจ๋งกว่าตรงที่ใช้ลูกข่างมาหมุน จนออกมาเป็นวงแหวนนี้แหละค่ะ โอ้โห หมุนติ้วๆแบบไม่มีหยุดเลยล่ะ แต่ที่น่าตกใจไปกว่าคือ วงแหวนที่ได้มันสวยเป๊ะ perfect สุดๆไปเลย ว่าแต่ใช้วิธีไหนนะ ถึงหมุนได้นานขนาดนี้ ใครรู้ช่วยบอกบุญแอดมินทีค่ะ ศิลปะจากมีดพลาสติก พลาสติกใช้แล้วส่วนใหญ่มักถูกทิ้งตามถังขยะ หรือไม่ก็ถูกเก็บไว้ไม่ได้ใช้งาน แต่จะดีแค่ไหน ถ้านำมันมาชุบชีวิตอีกครั้ง อย่างศิลปินคนนี้ ได้รวบรวมมีดพลาสติกจำนวนมาก มาลงสีและจัดวางไว้ตามตำแหน่งต่างๆที่กำหนด ซึ่งหากดูด้วยตาเปล่า อาจจะดูงงๆว่าทำอะไรกันแน่ จนกระทั่งหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเป็นโหมดกล้อง แล้วมองผ่านเลนส์ตรงๆ ดูสิ คุณจะพบเห็นใบหน้าสุดขรึมของบุรุษท่านหนึ่งทันที Amazing Jingle Bell กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ภาพสวยด้วยไข่บนกระทะ ทอดไข่เฉยๆมันเอาไปแล้ว เปลี่ยนมาสร้างศิลปะสวยๆกันดีกว่า ว่าแล้วหนุ่มหน้าใสก็ตั้งกระทะ วาดโครงหน้าด้วยวาสลีน แล้วค่อยเปิดเตา ตามด้วยใส่ไข่ขาวลงไป แป๊บเดียว ผลงานศิลปะสุดเจ๋งก็ปรากฏออกมา งานนี้นอกจากต้องอาศัยทักษะการวาดแล้ว ยังต้องมีไอเดียล้ำไม่ซ้ำแบบใครด้วย แอดขอมอบคะแนนความคิดสร้างสรรค์ให้เต็ม100ไปเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ